โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับ 5 ดาบสุดโหดในวันพีชจะมีอะไรกันบ้างก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ และอีกอย่างหนึ่ง 5 ดาบนี้ผมจัดมาตามอันดับความชอบของผมด้วยนะครับ ถ้ามีดาบอันไหนที่เพื่อนๆว่าไม่ควรอยู่อันดับที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันดับที่ 5 โชไดทิเคสึ เจ้าของดาบก็คือโซโลนะครับ ได้มาจากเจ้าของร้าน โดยที่โซโลได้ใช้วิธีการเรียกดาบโดยการโยนดาบขึ้น เพื่อให้ดาบลงมาโดนที่แขนตัวเอง แต่ดาบนั้นกลับไม่โดนที่แขนของโซโลทำให้เจ้าของร้านนั้นยอมขายดาบโชไดทิเคสึดาบสายอาถรรพ์ให้แก่โซโลนะครับ อันดับที่ 4 ดาบดำโยรุ เจ้าของคือวิฮอกชายตาเหี่ยว นักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีช ก็สมกับเขาแล้วนะครับสำหรับดาบดำโยรุ จัดอยู่ในอันดับ 12 ดาบชั้นเลิศของโลก อันดับที่ 3 ด้ามดาบลงรักสีดำ ส่วนปลายดาบเป็นลายคลื่น ดาบชะนียูบาคิริ เจ้าของที่เป็นคนให้ก็คือ เจ้าของร้านดาบที่โซโลได้ดาบโชไดทิเคสึมา เจ้าของเห็นว่าโซโลนั้นเข้าสายตา เลยฝากขวัญความหวังไว้ให้แก่โซโล แต่โซโลนั้นกลับทำดาบของพี่แก พังลงไปแล้ว ด้วยการที่แกไปสู้กับกองทัพเรือได้เจอกับ คนที่มีพลังปีศาจของผลสนิมนะครับ ก็ทำให้ดาบ ยูบาคิริพังลงแล้วนะครับ อันดับที่ 2 ชูซุย ได้มาจากซามูไรของประเทศวาโนะที่เก็กโคโมเรียได้ไปลักพาเอาศพเข้ามา แล้วทีนี้ก็เลยเป็นการต่อสู้ระหว่างซามูไรในตำนานกับโซโล แล้วทีนี้โซโลก็สามารถเอาชนะซามูไรคนนั้นได้ และดาบซูซุยยังเป็นสมบัติของประเทศวาโนะคุนิ แล้วซามูไรก็เลยได้มอบดาบชูซุยให้แก่โซโล และทีนี้โซโลก็ได้เอาดาบชูซุยคืนให้ประเทศวาโนะแล้วนะครับ อันดับที่ 1 ง้ามของหนวดขาว ก็เป็นที่ของที่พี่แกเคยใช้ค้ำในการเดินนะครับ แล้วก็ยังมีพลังทำลายล้างสูงที่บวกกับผลคุระคุระ ทำให้ง้ามเบเซโตะเหมาะกับพี่หนวดขาวแกมาก และพี่แกนั้นยังเคยใช้ในการต่อสู้สงครามมารินฟอร์ด ก็เป็นง้ามอีกอันหนึ่งที่โหดมากเลยครับ สามารถทนกับแมกมาได้ และยังใช้ ประดาบกับแชงคูดได้ ก็ผมก็เลยจัดให้อยู่ในอันดับที่ 1 นะครับ และง้ามเบเซโตะยังจัดอยู่ใน 12 ดาบชั้นเลิศของโลก โอเคครับ ก็จบกันไปแล้ว 5 ดาบสุดโหดในวันพีช ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมจัดอันดับอนิเมะเรื่องไหน หรือว่าอาวุธอะไรในเรื่องอะไร ก็ฝากคอมเมนต์บอกเลยนะครับ ผมก็จะจัดให้ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ